สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูปีกบินฟิวเจอร์บอร์ด 70 เซนนะฮะ งานนี้เป็นลำของลูกค้านะครับ ลงชุดไฟนะครับ speed สกายวอล์กเกอร์ 40 แอมป์นะครับ servo ตัวโปร2ตัว แล้วก็มอเตอร์ ABC นะครับ 2217 3,400 kV ใบ 5 นะฮะ แบตเตอรี่ 2,200 นะครับ ตอนนี้ก็จะเสียบไฟนะครับ ก่อนบินทุกครั้งนะครับ อย่าลืมตรวจเช็คนะครับ ทิศทางการยกของ aileron นะครับ คันเร่ง ลืมล็อกไว้ที่เรียบร้อยนะครับ
X2
เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่าจะบินไหวไหมนะครับ สเปคนี้นะฮะ เปิดไฟไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใบกันครับ รู้สึกว่าใบ 5 นะครับ ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใบ 6x3 เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ล็อกพอให้ตึงมือนะฮะ อย่าใส่ใบผิดนะครับ ตัวหนังสือต้องอยู่ข้างหน้านะครับ ใบ 6 กันนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อกี้บินใบ 5 ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะฮะ เห็นชัดเจนนะครับสีนี้ บินช้าๆนะครับ รู้สึกว่าแบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะฮะ ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับ อัตราร่อนดีนะครับ เห็นนะ โลพาสครับผ่านหน้า หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้ว เอาลงแล้วครับผม ครับหลังจากที่บินไปแล้ว2ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกลองตั้งซ้ายขวานะครับ เป็น ใบ5นะครับไฟเบอร์ตอนนี้ไฟที่2นะครับ เปลี่ยนเป็นใบ6x4นะครับ มอเตอร์เป็นลูกเดิมนะครับ 2217 3004 kV นะครับ หลังจากที่บินทำความเร็วไว้แล้วครับ ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นอกจากว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมนะฮะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปเล่นได้สบายมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บินให้ดูนะครับ บินอัตราร่อนต่ำนะครับ หรือว่าบิน low pass นะครับ บินได้นะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปีกบิน 70 เซนของค่ายนครพิงค์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Passion ignite me.